เป่าข้างสิ คาดเข็มขัดเถอะเดี๋ยวลูกหัวโป๊ก เห็ดก็จะเล่นนะ พี่ต้นลองไปตั้งค่า iPhone ที่เขาส่งไปให้ดิ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยขาวชัดแล้วก็โฟกัสดีมากเลยอะ
อืม
แบบที่เราตั้งอะ
อ๋อ
ผิด
อืม
เขาส่งมาให้แล้วเต็งเข้าไปดูดิ
อืม
เข้าไปปรับตามที่เขาบอกอะ เขาดีจริงนะ มันแบบ มันไม่ทำให้มืดอะแบบเหมือนอันเก่ามันทำให้มืดแล้วก็แบบ
อืม
มันไม่ปรับแสงให้เราอะ
อืม
ให้เขาถือเข้าไปในเห็ดก่อนนะ ไป
อ่า
เอาห่มให้ลูกไว้เดี๋ยวมันหนาว เหมือนอากาศมันจะเย็นๆแล้วนะ